สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะเกดมาอัปเดตในส่วนตัวรถครอบครัวนะคะ เป็นตัวรถเข้าใหม่เลย ใครกำลังมองหารถไปเที่ยวปลายปีเกดบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆ แล้วก็เป็นรถเข้าใหม่เลยนะ ยังไม่ล้างยังไม่สปาเลย แต่บอกเลยว่าน่ะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Honda HR-V ค่ะ มาในรุ่นส่งของตัว หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว E ปี สองพันสิบห้า ตัวเกียร์ออโต้คันนี้ได้เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless นะคะกดปุ่มสตาร์ทกันแบบนี้ ในงบราคาพิเศษมากๆเลย จากราคาหน้าป้าย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้คลิปนี้ค่ะ ราคาส่งท้ายปีอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว HR-V คันนี้รถเข้าใหม่นะ สีนะคะได้เป็นตัวสีขาวไฟด้านหน้าเนี่ยเบื้องต้นก่อนล้างนะ สวยใสไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงานสำหรับคันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่ก็จริงนะคะ แต่ทีมช่างของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คในส่วนของตัวช่วงล่าง ระบบเกียร์ระบบเบรกทุกอย่างแล้วนะคะ เรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลย เครื่องยนต์นะคะพี่ขาคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินนะคะล้วนๆเลยไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อนค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดค่ะ ในส่วนตัวระบบเบรกนะคะคันนี้จะได้เป็นเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วเรียบร้อยน็อตฝากระโปรงนะคะคันนี้ไม่มีการไขใดๆเลย ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกค่ะพวกสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะคำเตือนต่างๆมอกเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยค่ะป่าเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะร่องรอยการใช้งานมีนะลูกค้าแต่ว่าน้อยมากๆคันนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาอย่างดีเลยคันนี้แล้วก็มีการลงล้อแม็กมาให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางนะคะพี่ๆค่ะที่เป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ค่ะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะสี่ล้อ และนี่ห้องโดยสารแถวสอง ภายในนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำร่องรอยการใช้งานน้อยค่ะ ด้ามจับประตูนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ค่ะ รับประกันนะลูกค้าขาเนี่ยพวกแผ่นเพจหมุดเพจนะคะ ไม่มียับไม่มีแบบการตอกใหม่อย่างแน่นอน ซีลโซ่ด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไขใดๆค่ะ และขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้เนี่ยจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำทั้งหมดเลย คุมโทนดำนะคะแอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้าระบบ safety ดีในส่วนของตัวรุ่นนี้อย่างที่เกดแจ้ง ได้เป็นตัวลูกกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ กดปุ่มสตาร์ทปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งซ้ายมือด้านหลังของตัวพวงมาลัยค่ะ กดปุ่มเดียวก็คือแบบว่าระบบไฟเนี่ย run ทำงานเลยเนาะ ในส่วนของตัวจอนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวจอเดิมจากโรงงาน สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้เป็นตัวจอแบบ touch screen ค่ะ และรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังนะคะ สามารถปรับมุมมองได้ถึง สาม มุมมองเลยนี่ ใครที่แบบเพิ่งหัดขับรถลูกค้าเก็บบอกเลยนะว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้เบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ากดปุ่มสตาร์ทแอร์ออโต้ full option มากๆพี่ๆค่ะยังไม่พอพวงมาลัยของเขานะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ขวามือนะคะ มี cruise control ให้แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้า เลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแส ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองอะเฉลี่ยต่อปีถือว่ารถคันนี้ใช้งานปกติเลยนะคะในส่วนตัวเบาะคู่หน้าก็ได้เป็นตัวเบาะหนังนะร่องรอยการใช้งานน้อยเนี่ยหน้าหนังนะคะ ได้เป็นตัวหนังเดิมจากโรงงานกันทั้งหมดค่ะปาเราไปชมด้านหลังต่อกันบ้างดีกว่า ในส่วนตัวด้านหลังค่ะ คุณพี่ขาคือแบบว่าถ้าเกิดเดินทางก็ได้บรรทุกของก็ได้นะแล้วก็ทรวดทรงนะคะ ดีไซน์รุ่นนี้โฉบเฉี่ยวมากเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เสาอากาศครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีในตำแหน่งนี้นะคะพี่พี่ขากล้องมองถอยหลังเนี่ยได้เป็นตัวกล้องมองถอยหลังเดิมจากโรงงานนะ ในส่วนตัวด้านหลังอันนี้คือก่อนล้างนะคะพี่พี่ขายังไม่มีการล้างการสปาใดๆมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะเลยเบาะแถวหลังนะคะ ก็สามารถพับได้นี่ปุ๊บ นี่เลยค่ะพี่ขาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ รับประกันเลยนะโครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานรอยเป็นอาร์ด้านท้ายหัวน็อตท้ายต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันแบบนี้เลย ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดแต่อย่างใดซ้ายขวาลูกค้าขาถือว่าสีเนี่ยสวยนะคันนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุกด้วยนะคะ ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะคะ ถ้าเกิดออกศูนย์ Honda เนี่ยต้องมีการบวกแน่นอนนะ บวกจากราคาตัวรถเนี่ยเพิ่มอย่างน้อย สองหมื่น เลยสำหรับตัวสีขาวมุกนะคะเนี่ยพวกโครงสร้างสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะสติกเกอร์บอกลมยางไม่มีละอองสีพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะ พวกยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ค่ะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานซีลซ่อนน็อตข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการขายใดๆค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็สามารถปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนตัวไฟเลี้ยวในตัวพับเก็บไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะใครสนใจตัว เอช อาร์ วี คันนี้เกดให้ราคาพิเศษจาก สามร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ